ທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ, ມື້ນີ້ພົບກັບຄົນຊົນນະບົດເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ. ມື້ນີ້ມາວັດ, ຢູ່ວັດມີງານຕັດຕົ້ນໄມ້ ແລ້ວກະຊິໄດ້ຍົກກຸຕິຂອງຫຼວງປູ່ຂຶ້ນ ມັນຕ່ຳ ຄືດັນກຸຕິຂຶ້ນແລ້ວຊິຕໍ່ເສົາອີກ ເພາະວ່າຍາມນ້ຳມາ ນ້ຳມັນຖ້ວມ. ເຮັດຫຍັງ?
ຊິເອົາອັນນີ້ລົງມາ ເອົາລົງບໍ່ໄດ້.
ວ້າຍ ແຍ່ມົດແດງ. ບໍ່ ຍົກຂຶ້ນ ຍົກຂຶ້ນ. ເອີ ນັ້ນ ນັ້ນ ໄດ້ແລ້ວຕົວລະ.
ມັກແຍ່ເອົາມົດແດງໄປຕົ້ມປາບໍ່ນັ້ນ.
ວ້າຍ ມັນກໍແຊບແລ້ວເນາະ. ໂອ້ຍ <laughs> ເປັນໃດສະມາຊິກ? ຮະ? ຕອນນີ້ຊ່າງກຳລັງຖອດສັງກະສີຢູ່ ຊິໃສ່ເຄນຍົກ. ໝອມກອບບໍ່ຢູ່ ມັນຊິຖອດໄຟໄດ້ ຖອດປ້າຍມັນເນາະ ຖອດປ້າຍທາງພີ້ເອົາ ເພາະວ່າລາວບໍ່ຢູ່ເດ້ ຫຼືລາວໄປບ້ານອື່ນບໍ່? ໝອມກອບໄໝ?
ໄປບ້ານອື່ນ
ບໍ່
ບໍ່ ບໍ່ເຫັນລົດ.
ອີຫຍັງລະ? ແນ່ ວ່າແຕ່ສັນເຂົ້າເພນບໍ່ແມ່ນບໍ່? ເປີດໄດ້ຢູ່ບໍ່ນີ້? ໂອ້ຍ ເປີດໄດ້ຢູ່ຕົວະລະ ຊິໄດ້ຖອດສາຍໄຟນະ. ເຮັດແລ້ວ ຢູ່ໃສ ຜູ້ຕໍ່ວາງໃດ? ຕໍ່ຫ້ອງໃນບໍ່? ຮະ? ດຽວເພິ່ນຍັງອັນນັ້ນຢູ່ ກໍຊິຕັດແລ້ວບາດນີ້. ໄປໃສລະຜູ້ໃຫຍ່ບ້ານ? ຊິໄປໃສລະເດ? ຢ້ານລົດໃຫຍ່ຢຽບບໍ່? ຮະ? ໂອ້ຍ ຄືວ່າບໍ່ມີໝູ່. ໂອ້ ໃໝ່ຂະໜາດເນາະ ລົດເນາະ
ຂະໜາດເລີຍເຂົ້າເນາະ.
ເອີ ຄັກແຮງເດ້ເຂົ້າປີນີ້.
นี่ รถเครนสิมายกกุฏิหลังนี่ขึ้น มันต่ำ มันเตี้ย เบิ่งดิน ดินนี่เพียงหลังคาอยู่ เอาเสานี่มาต่อ เอาเสามาต่อแล้วก็สิยก ใส่เครนยก เดี๋ยวถอดสังกะสีออกสี่แผ่น เพื่อสิได้คล้องสายยึด แล้วใส่เครนยก เดี๋ยวนี้รอรถเครนอยู่ มายกกุฏิ สาเหตุเป็นหยังจังยก
มันพื้นมันต่ำครับ
มันต่ำบ่
เพราะว่าสิได้ยกกุฏิ กุฏิใหญ่อยู่นี่นะ
อ๋อ โอ้
ให้มันได้ระดับเดียวกันนะ
โอ้
สาเหตุ
ข่อยบ่มีห้องแอร์ แต่ว่าข่อยนอนห้องแอร์ คือกับสร้างคุ้มเลย แล้วตี 4 ก็ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
กินข้าวแลงยามใดไปนอนแต่ห้องแอร์เลยสองคน
แล้วเพิ่นยังนะ จะบอกล่ะ สั่งแล้วก็ได้
เออ
สิย่อกุฏิใหญ่จำลองแบบมาจากกุฏิเก่า
โอ้ กุฏิเก่าที่ม้าง
เฮ็ดเป็นมุกสองมุก ให้มันดั้งเดิมไว้นะ
เป็นกุฏิ เป็นห้องรับรอง
เออ ห้องรับรอง
พระทางอื่นมาสิได้พัก
แม่น แม่น
โอ้ อันนี้มันต่ำเนาะ น้ำมาข้าก็ท่วมอยู่เลยนี่
ท่วมแล้ว
อยู่วัดก็มีป่าเห็ดเด้นี่ นี่เด้เห็ด เห็ดดอก ดอก อุ้ย สองหลายดอกอยู่ตัวนี่ นี่ดิ เห็ด เห็ด พี่เด้ โอ้ย เห็ดน้ำหมาก นี่เห็ดอีหยัง น่ะ นี่เห็ดไปแกง มาเฮ็ดงานแล้วก็ยังว่าอยู่ในวัดนี่มันมีป่าเห็ดเด้ นี่เห็นบ่ โอ้ พากันหาเห็ด อันนี้เฮาไป เฮาเก็บไปสองสามดอกแล้วเด้ โอ้ เห็ดเผิ้ง
นี่ เห็ดมิ่มบ่มีบ่
ใส่วังหนึ่งนี่ หาคือบ่เห็นว่ะ
ครับ พอดีงามครับ
โอ้ เผิ้งหยังเขาเอิ้น เผิ้งหยังนี่
จังหวะ
โอ้ เผิ้งอีตัน นี่ คันมาวัดนี่ก็มีผลพลอยได้
คิดว่าจะได้แกงได้ครับ
ได้แล้วเนาะ
เฮ็ดบุญนำครับ เอาเห็ดไปแกงนำ
เออ ใส่ละมอม โอ้ เห็ดเผิ้งอีตันเด้เขาเอิ้นเนาะ
เฮ้ย ยางมาเตะหมด
นี่ นี่ นี่
นั่นเด้ โอ้ จังซั่นบ่ นี่ นี่ นี่
แม่นอยู่บ่
แม่นแล้วเนาะ ดอกน้อยมัน
พอดีแกงแล้วครับ
เห็ดเผิ้งนั่นน่ะ
บ่แม่น เห็ดบด เห็ดบด เห็ดบด
เห็ดบดดิน โอ้ เขาเอิ้นน่ะ เออ นี่เด้ โอ้ นี่เด้ เคลียร์ เคลียร์ดู นี่เด้ อันน้ำมอมอีกนี่
เอ้า ขึ้นหม่องเดียวเนาะ นี่ขึ้นมอมอยู่นี่เนาะ มอมเนาะ หม่องเดียว
เออ
เออ หม่องเดียวเป็นอันนี้เลย
พอได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย มากับพระก็หมานเห็ดได้บาด <laughs> บ่ต้องสงสัยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นครูบาไปหาเห็ด อยู่ในวัดนี่ อยู่ในวัด <laughs> เนี่ย เห็นบ่เนี่ย เนี่ย เนี่ย อยู่ในวัดเด้นี่ <laughs> หาเห็ดมายกกุฏิ ตอนนี้เสียงเครื่องเพิ่นก็ตัดไม้อยู่ ตอนนี้รถเครนก็มาล่ะ มียกกุฏิหน่อย ยกขึ้นเพราะมันต่ำ น้ำมา น้ำมันท่วม หม่องค้ำดินก็บ่แน่นปานใดบาดนี้ <laughs> ดินถมใหม่ เครน 25 ตัน กุฏิหน่อยๆ หนึ่ง ขึ้นแล้ว ตอนนี้สิได้เอาต้นไม้นั้นออกก่อนนะ นั่นพุ่มไม้อะ สิเข้าหน้าฝนแล้วก็ต้องเตรียมยกขึ้น เพราะว่าถ้าน้ำมามันท่วม ตอนนี้ทีมงานกำลังคล้องสายอันนี้อยู่ เอ๊ะ นั่นแหละ นั่นแหละ ข้อ 2 ข้อ 2 ฮะ โก้ง โก้ง เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ สลับกันอยู่นะ มันเกี่ยวกันอยู่นะ เออ
สองเด้อ ใส่ข้อ 2 เด้อ
โอเค เอา มาลุ้นกันพี่น้องบาดนี้
หามาพี่
ตอนนี้ก็คือเริ่มแล้วครับบัดนี้ ส่วนเครนก็เริ่มทำงานนะครับ โอ้ย มันเป็นด้านขาวเว้ย มันด้านขาวไปจั่งใดลุงแอม ด้านขาวบ่ ลุงแอม ด้านขาวมีผลบ่ สายด้านขาว
มันบ่มั่นใจตะปูข้อ 2 อะนะ
นั่นล่ะ จังว่าผมว่าเอาลงมาใส่ขาง แล้วก็ล็อกตัวนี้ติดขาวไว้นะ เออ จังใส่ขางลงได้ ได้ใส่ขางลงได้อยู่
เอาลงได้ เอาใส่ขางโลด
ได้ ได้ ใส่ขางได้ เดี๋ยวตัวนี้เปลี่ยนแผนใหม่ครับ ต้องเอาลงใส่ด้านล่างเลย เพราะว่าบ่มั่นใจตะปู ส่วนเครนนี่ยกได้ ย่านไอ้ตะปูมันโปดออก เออ ต้องเปลี่ยนลงขาง เอาครับ ตอนนี้ก็ยกกำลังขึ้นนะครับเนาะ เครนได้ยกกุฏิออกแล้วครับ บัดนี้ก็สิทำการต่อเสา ก็เอาลงหม่องเก่านี่แหละ แต่ว่าสิต่อเสาออก
เตรียมโตเลยเนาะ
เตรียมอีหยังอ่ะ
บ่เตรียมพร้อมเลย
ก็มันบ่มีแนวทางเด้ ก็จักสิเฮ็ดกันแนวใด มันก็ว่าเอาขึ้นมาก็สิมาตัดต่อ <laughs> ในความคิดน่ะ
ใส่ละ อันนี้สายไฟเฮาตัวต่อไว้ไหม
เออ พุ้นน่ะกำลังให้เหล็กไปเอาอยู่ นี่ล่ะ เสียบหันมาก็มาใส่งานอยู่นี่
สิแขวนเสาปูนเลยขึ้นเลยบ่เฮ้ย
ฮะ
สิเอาเสาปูนขึ้นเลยบ่
โอ้ย หมู่เพิ่นว่าจังซั่นล่ะ
เอา
บ่ สิเจาะค้างไว้เดียวนี่
เจาะค้างกับระบุเสา หนึ่ง สอง สาม สี่นะ
แขนเป็นหยังเว้ย
ต้องเจาะเสา
แขนเป็นหยังวะ
แม่น
เจาะบ่
เจ้าฮู้ดีเนาะลุงเนาะ
โอ้ย เปลี่ยนแล้วเขาก็
แล้วเขาขอเมื่อของเขา
เขาบ่ได้ขอ
เขาบ่ได้ขอ เขาถิ่มให้ เขาถิ่มใส่รถเขาเลยเนาะ
โอเค โอเคแล้ว
อ้าว ได้ ได้ นี่ล่ะ เฮาถ้ายกขึ้น เฮาเอาเสาไปใส่ยกขึ้นแล้วเฮาก็
ถืก ถืก ถืก
มัด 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 เอาไปตั้งเลย บาดนี้ก็เวียงไปเลย ไปตั้ง
ไปตั้งแล้วก็ตีจ้วยเลย
แม่นครับ ฮะ ไปหามาอีกติล่ะ โอ้ย คนนั้นอยู่นี่ก็เข้าบ่ได้เนาะ ครับ ตอนนี้ก็ พี่น้องชาวบ้านกำลังต่อเสาอยู่ครับ ต่อเสาใส่เสาเรียบร้อยก็สิใส่เครนยกลงมาไว้หม่องเก่าเลยครับ เนี่ย <laughs> ขันไว้แล้วลุง เขาบ่ขันมันส่ายแล้วหัวเสาสิแตก อ้าว
เอาไว้เทิงทางเลยบ่ กุฏิ
ต่อเสาเรียบร้อย ตอนนี้รถเครนกำลังสิยกลงมาเลยบาดนี้
ถ่ายเอาบาดเกินแล้ว ตัวพ่อใหญ่อุ้ยอยู่ ทางนั้นเลย
เออ ว่าเนาะ
โอ้ บ่ขาดของเขา
สะดวกสบาย
โอ้ย มันหนักบ่ฮอด 3 ตันเด้อ
โอ้ย ย่านปากเสาปูนแล้วมัน
หมดแล้ว เอาลงมาก่อนที่มาหมุนเอาอยู่ลุ่ม
คือบ่หันหน้าไปทาง
มาแล้ว มาแล้ว
เห็นอยู่บ่พี่น้อง กุฏิเหาะ
ไอ้ โอ้ สวัสดี ไปไกลๆ นี่แหละเว้ย
เออ
นั่งมีอยู่ป่าไทย ดูดิ ดูดิ
ไปนำมาที่ละหมอหา
ไปไส อุ้ย ย่านว่ะ อยู่ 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 ตอนนี้กำลังสิเอาเข้ามาหม่องเก่ามันครับ ต่อเสาเรียบร้อยแล้ว ฮะ ตอง ตอง อย่าลืมสว่านเด้อตองเด้อ สว่านเฮาอะ อยู่เทิงบ่แม่นบ่ สีส้มอะ สำหรับภารกิจนี้ก็ถือว่าสำเร็จครับ ได้ยกกุฏิออกแล้วก็ต่อเสากลับมาวางหม่องเก่า เอา คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ